คุณวันอยู่บำรุงครับ พี่วันเป็นสสอดีตสสนะครับคุณภาพครับแก้วย่านบางขุนเทียนนะครับที่พี่น้องสื่อมวลชนรู้จักกันดีนะครับวันนี้ได้มาอยู่ที่บ้านพลังประชารัฐของเราเรียบร้อยแล้วครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ ผมวันอยู่บำรุงครับวันนี้มาสมัครเป็นสมาชิก ของพรรคพลังประชารัฐ น้องครับจาก ข่าวคราวที่ออกมา สิบกว่าวันมานี้ ที่มีข่าวว่าผม ลาออกจากกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี หลังจากนั้นเนี่ย มีเพื่อนๆที่อยู่หลากหลายพรรค ติดต่อผมมาชวนเข้าพรรค เยอะแยะเต็มไปหมด แต่สักพักก็เงียบหายไป ไม่ทราบโดนใครแตะเบรกมา จนกระทั่ง วันที่ผม ไปลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่กกต.ซึ่งมีผลทันที หลังจากนั้นก็มีคุณสามารถ เจนชัยจิตวณิช อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวง ยุติธรรม โทรหาผม บอกว่า พี่วันมาอยู่กับลุงป้อมไหม ผมถามคำแรกเลยบอกว่า ลุงป้อมเขาจะรับผมเหรอ หลังจากนั้นสิบนาที คุณสามารถโทรกลับหาผม บอกว่าลุงป้อมเรียกให้ผมไปพบ ครั้งแรกที่ผมไปพบท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือลุงป้อม ประโยคแรกที่ท่านทักผม ท่านบอกว่า ยินดีต้อนรับ มาอยู่กับผมมาทำงานด้วยกัน ซึ่ง สร้างความซาบซึ้งและประทับใจกับตัวผม เป็นอย่างยิ่ง เพราะผมเหมือนหนีร้อนมาพึ่งเย็น ลุงป้อมท่านเป็นคนใจใหญ่ ท่านใจกว้าง ท่านใจถึงพึ่งได้ของแท้จริงๆ น้องครับ ก็ผมต้องขอขอบคุณนะครับทาง หัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วก็คุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรค ที่ได้อวยพรให้ผมโชคดี กับการเดินทางการเมืองในพรรคใหม่ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทางพรรคเพื่อไทยอ่ะ ท่านต้องจัดการนะครับ ผมจะเล่าความจริงให้พี่น้องสื่อมวลชนและ ผู้ชมทางบ้านฟังว่า วันที่สามสิบมิถุนายน วันเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานี ปิดหีบแล้ว วันนับคะแนน ตามที่มีภาพข่าวผมไปปรากฏบ้านบิ๊กแจ๊ส นั้นถูกต้องมันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว แต่ผมจะบอกว่า ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง คุณพ่อผม สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ท่านถึงบ้านบิ๊กแจ๊สก่อนผมอีก แต่ท่านไปก็หลังปิดหีบเหมือนกัน อย่างเงี้ยผมฝากไปถึงคณะกรรมการจริยธรรมของพรรคเพื่อไทย ว่าท่านจะดำเนินการอย่างไร การที่ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงไปปรากฏที่บ้านบิ๊กแจ๊ส จะมีภาพข่าวออกไปหรือไม่ผมไม่ทราบไปถามท่านเฉลิมได้ไปถามบิ๊กแจ๊สได้ไปถามพี่น้องเสื้อแดงบางกลุ่มก็ได้ที่ไปเชียร์บิ๊กแจ๊สวันนั้น กรณีอย่างนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทย คณะกรรมการจริยธรรมต้องดำเนินการ ควรขับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงออกจากพรรค เพราะถ้าท่านเฉลิมทำได้ ทุกวันนี้ยังไม่เห็นมีใครเรียกไปตำหนิไปต่อว่า อะไรเลย ถ้าท่านเฉลิมทำได้แบบนี้ เดี๋ยวสสคนอื่นของพรรคเพื่อไทยก็ทำได้ แล้วไม่งั้นท่านจะปกครองคนยังไง ท่านต้องขับร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงออกจากพรรคเพื่อไทย นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกทางผู้ใหญ่ ของพรรคเพื่อไทยที่ท่าน ยังมีจิตใจเมตตา เรื่องของพ่อของผมก็ส่วนของพ่อของผม เรื่องของคุณปู่เฉลิมก็เรื่องของคุณปู่เรื่องของพ่อวันก็ของพ่อวันเรื่องของหลานกาโม่ก็ส่วนของกาโม่ นี่ยังมีคุณอาผมอีกคนนะครับสกนวรัตน์อยู่บำรุง เป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตหนองแขมมาแล้วเจ็ดสมัย ท่านก็ยังอยู่พรรคเพื่อไทยแต่อนาคตเราก็ไม่ทราบ นะครับ ก็ เมื่อเช้าเห็นข่าวพี่อ้วนภูมิธรรมที่ผมเคารพ ให้สัมภาษณ์บอกว่า ผมเนี่ยมาอยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ให้ประชาชนพิจารณา ปกติพี่อ้วนไม่เคยพูดแบบนี้ ไม่ทราบใครสั่งมาให้พูดหรือไม่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมตอบแทนเลยก่อนดีกว่าผมรู้ที่มีนักข่าวถามส่วนกรณีที่ท่านธรรมนัส พรหมเผ่า ผมเห็นคำให้สัมภาษณ์มีคนไปถามท่านเรื่องผมจะมาพรรคพลังประชารัฐท่านบอกท่านไม่ทราบ เป็นเรื่องของลุงป้อม ขออนุญาตเล่าเท้าความครับพี่น้องครับ ผมเนี่ยวันอยู่บำรุงเนี่ยเป็นหลานรักพลเอกไตรรงค์อินทรทัต เสไอผู้ล่วงลับ พี่ธรรมนัสพรหมเผ่าก็เป็น น้องรักของเสไอเช่นกัน ผมเป็นน้อง พี่หิมาลัยผิวพันธ์ พี่หิมาลัยผิวพันธ์ก็เป็นเพื่อนสนิทกับท่านธรรมนัสหรือพี่นัทพรหมเผ่าผมกับพี่นัทรู้จักกันมา ตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับเคารพนับถือท่านมาโดยตลอด ส่วนที่ท่านบอกไม่ทราบก็ท่านคงอาจจะงานยุ่งผมรักเคารพท่านเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็ มีเพียงเท่านี้ฮะใครอยากจะถามอะไรไหมครับ
หลังจากนี้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับจะมองหน้ากันติดจะเผาผีกันไหมครับ
โอ้โหอันนี้ก็แรงเกินไปครับทุกคนก็ต้องมีแนวทางทางการเมืองนะครับอยู่ต่างพรรคกันผมเนี่ยตอนเป็นสสปีหกสองถึงหกหก ผมมีเพื่อนทุกพรรค พี่มณฑลเนี่ยจะทราบดีผมรู้จักทุกพรรคเลยมีเพื่อนกันหมดนะครับถึงจะอยู่คนละพรรค มันก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆผมที่พรรคเพื่อไทยก็เยอะอยู่ต่างพรรคก็เยอะที่พรรคพลังประชารัฐนี่ก็มีตั้งหลายคนที่สนิทกัน
การที่ต้องการให้ทางพรรคเพื่อไทยเองครับทางด้านของท่าน
ก็อย่างเงี้ยคุณพ่อผมผิดกฎข้อบังคับพรรคหรือไม่ล่ะ ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงไป ให้กำลังใจบิ๊กแจ๊สเหมือนกัน ที่มีภาพผมออกมาเรียกผมไปอ่ะ ทำไมไม่มีผู้ใหญ่ในพรรคคนไหนเรียกพ่อผมอ่ะ
การที่ออกมาแล้ว
ทำไมไม่เรียกพ่อผมไปถามข้อเท็จจริงว่ามันเป็นยังไง
การที่ออกมาแล้วเนี่ยครับจะเป็นที่พูดออกมาจะเป็นการต้องการจงใจที่สร้างความเสียหายกับพรรคเพื่อไทยไหมครับ
ใครนะฮะ
การที่เราได้เข้ามาพรรคพลังประชารัฐแล้ว
นี่ผมพูดว่าร้ายพรรคเพื่อไทยตรงไหน ผมเอาความจริงมาพูด ผมไม่เผาบ้านเก่าผมนะครับผมอยู่มาตั้งสิบเจ็ดปี แต่บางเรื่องมันข้อเท็จจริงมันต้องเล่าสู่กันฟัง
ท่านขาอยากถามว่าทำไมถึงไปบ้านบิ๊กแจ๊สและความสัมพันธ์ระหว่างท่านเฉลิมกับบิ๊กแจ๊สสมัยเป็นตำรวจอันนี้ยาวนานภูมิหลังยังไงบ้างคะ
จริงๆความสัมพันธ์น่ะ เดิมเนี่ยครอบครัวอยู่บำรุงเนี่ยสนิทกับครอบครัวชินวัตรมาก รองลงมาก็คือความสัมพันธ์กับครอบครัวทูปกระจ่าง เป็นตำรวจด้วยกันเป็นมือปราบด้วยกันท่านคำรณวิทย์ก็เป็นมือปราบ นะครับมีประวัติชื่อเสียงมาตั้งแต่คุณพ่อผมเป็นตำรวจสารวัตรแผนกสี่กองสองกองปราบสารวัตรประเทศไทย ก็เป็นมือปราบคุณท่านบิ๊กแจ๊สก็เป็นมือปราบ ครั้งหนึ่งก็ได้มาทำงานร่วมกันในฐานะที่คุณพ่อผมเป็นรองนายกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติบิ๊กแจ๊สก็เป็นรักษาการผู้บัญชาการภาคหนึ่งมาเป็นผู้บัญชาการนครบาลทำงานร่วมกันมาไปมาหาสู่การผูกพันกัน เปรียบเสมือนเป็นเป็นญาติพี่น้องกัน และที่สำคัญวันนั้นมันปิดหีบไปแล้ว มันไม่มีผลต่อคะแนน ก็ยืนยันคำเดิมครับถ้าย้อนเวลาได้นะครับ กลับไปวันที่สามสิบมิถุนายนผมก็ยังยืนยันว่าผมจะไปให้กำลังใจ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างอยู่ดี
ท่านเฉลิมกับพลเอกประวิตรได้คุยกัน
คุณพ่อผมเนี่ยเอาเรียนอย่างนี้ให้ฟังเลยดีกว่าต้องเอาความจริงมาพูด ผมเนี่ย ได้พบ ลุงป้อมมาแล้วรอบหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ลุงป้อมก็ติดต่อผ่านคุณสามารถเจนชัยจิตวณิช ให้เชิญคุณพ่อผมท่านเฉลิมอยู่บำรุงและตัวผมไปทานข้าว คุณพ่อเฉลิมกับลุงป้องลุงป้อมพบปะพูดคุย ใช้เวลาเป็นสองชั่วโมงนะฮะคุยกันออกรสชาตินะครับคุณพ่อกับลุงป้อมเนี่ยท่านรู้จักกันตั้งแต่ตอนคุณพ่อเป็นสารวัตรกองปราบ ลุงป้อมพันตรีพันโทเท่าที่ผมฟังวันนั้นนะแต่รายละเอียดอื่นๆผมไม่รู้ท่านแอบกระซิบกระซาบคุยกันกระหนุงกระหนิง
ได้ฝากฝังคุณหมูวันกับพลเอกประวิตรไหมคะ
อ๋อลุงป้อมท่านเมตตาท่านอ้าแขนรับผมคนแรก
หากหากมีอุบัติเหตุทางด้านของคุณเฉลิมเนี่ยมีโอกาสไหมครับที่คุณเฉลิมจะได้เข้ามาพรรคพลังประชารัฐเหมือนกัน
ผมตอบแทนคุณพ่อเลยครับ พรรคเพื่อไทยขับร้อยเอกเฉลิม ร้อยเอกเฉลิมเข้าพรรคพลังประชารัฐพลังประชารัฐแน่นอน
ถ้าตามระเบียบแล้วในเรื่องของการขับนี่มันไม่สามารถทำได้ตรงนี้จะกังวลไหมครับว่าจะ
ก็มันอยู่นี่ฮะมันผิดระเบียบหรือไม่อ่ะก็ยังผมยังบอกว่าผิดอ่ะ ทั้งผมไม่ได้เป็นสสแต่มีตำแหน่งทางการเมือง บอกว่าผมผิดอ่ะ ที่ไปเชียร์บิ๊กแจ๊สไปให้กำลังใจบิ๊กแจ๊ส คุณพ่อก็อยู่ พรรคเพื่อไทยก็รู้ ก็รออยู่ไม่เห็นเรียกคุณพ่อผมไปกล่าวว่าตักเตือน หรืออะไรสักอย่าง ผมได้มาบอกให้เนี่ย
การ การย้ายขั้วมาอย่างนี้ค่ะคิดว่าจะมีผลต่อ
ย้ายขั้วยังไงครับพรรคพลังประชารัฐก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
หมายถึงจะมีผลต่ออนาคตทางการ
อนาคตทางการเมืองนะครับ ตำแหน่งทางการเมืองมันไม่ใช่มีแค่สสนะ ไม่ต้องเป็นสสแต่ทำงานอยู่กับพรรคที่มีศักยภาพก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้
ที่ผ่านมาอาจจะมีความคิดว่าเราออกจากเพื่อไทยมาแล้วไปอยู่พลังประชารัฐที่พรรคพลังประชารัฐก็เป็นพรรคร่วมอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดวันข้างหน้าคุณเฉลิมมาอีกเนี่ยจะมองว่าขว้างขว้างหมูไปพ้นคอยังไงก็
ต้องถามลุงป้อม พรรคอื่นนะโดนแตะเบรกเรื่องผมนะผมไม่รู้ใครไปแตะเบรก แต่ลุงป้อม ท่านไม่สน ท่านเมตตาผม ท่านอ้าแขนรับเหมือนผมเนี่ย ท่านเมตตาผมเหมือนลูกเหมือนหลาน อยู่กับท่านแล้วอบอุ่น
มองว่ามีเหตุผลใดครับที่ทางพรรคเพื่อไทยถ้าบอกว่าถ้าสามารถขับได้แต่ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงไม่ขับ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิผมก็ไม่ทราบ
มีความจำเป็นใดไหมครับที่พรรคเพื่อไทยจะต้องรักษาคุณเฉลิมอยู่
อันนี้ผมไม่ทราบผมไม่รู้ผมไม่รู้ ยืมคำลุงป้อมมาใช้
พี่วันเคยเคยเคยติดต่อเฉลิมใจไทย
มีเพื่อนๆที่เป็นสมาชิก แทบทุกพรรคโทรหาผมนะฮะแต่ว่าไม่มีผู้ใหญ่ของพรรคไหนโทรมานะครับเอานะ มีการแตะเบรกก็แล้วกัน
ฝืนใจและเต็มใจครับที่มาพรรคพลังประชารัฐ
โอ้โหเป็นพรรคแรกที่อ้าแขนรับผม ลุงป้อมบอกยินดีต้อนรับ มาอยู่กับผมมาทำงานด้วยกันนั่นแหละผมตัดสินใจอยู่กับลุงป้อมทันที
ในฐานะที่พรรคเพื่อไทยไม่ไม่คิดที่จะรักษาน้ำใจคุณเฉลิมเลยครับ เรามีเรามีความคิดว่าเราจะสามารถที่จะสร้างกระแสให้กับทางมีคะแนนนิยมขึ้นมาที่จะเป็นสสต่อไปในอนาคตได้ครับ
การเมืองมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ วันหนึ่งก็ ประชากรไทย fever วันหนึ่งก็พลังธรรม fever เอากลับมาไทยรักไทย fever มาประชาธิปัตย์ fever การเมืองเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับ โอกาส อะไรใหม่ๆที่ดีก็สามารถเกิดขึ้นได้
มั่นใจไหมครับว่าจะชิงพื้นที่ในสมัยหน้ามาได้
อันนี้ผมยังตอบไม่ได้ คอยให้จับตาดูไว้ดีนะครับเดือนสิงหากันยาเนี่ย จะมีเหตุการณ์ทางการเมืองสำคัญเกิดขึ้น
แย้มได้ไหมครับ
<laughs> รอติดตาม
พี่วันพี่วัน
พี่วันจะทำงานไหมคะ
คะพี่วัน ตอนนี้ค่ะหลังจากที่พี่วันเนี่ยย้ายออกมาจากพรรค เพื่อไทยแล้วเนี่ยมีความรู้สึกไหมคะว่าเหมือนกันลุงป้อมแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยอาจจะไม่ลงรอยกัน
อันนี้ผมไม่ทราบผมไม่ทราบต้องถาม
การที่ไม่ลงรอยระหว่างพลเอกประวิตรกับคุณทักษิณนะคะแล้วการที่คุณวันเลือกที่พลังประชารัฐเนี่ยมันเป็นการแก้เกมทาง
พลเอกประวิตร ท่านท่านไม่ลงรอยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่ทราบนะก็ยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันอยู่เนี่ย
เป็นการแก้เกมอะไรหรือเปล่าคะ
หมายถึงใครนะแก้เกม
ที่ค่ะที่เข้าเรื่องที่เข้า
โอ้ไม่เกี่ยวกับการแก้เกมอะไรเลย คือผมก็อยากมีพรรคสังกัดโดยไวว่าจะได้ทำงานอะไรต่ออะไรได้นะครับก็ลุงป้อมบอกอย่างที่บอกลุงป้อมเปิดอ้าแขนรับผมคนแรก เท่านั้นเอง
ก็บอกไหมคะว่าจะไปช่วยงานด้านไหนหรือว่าจะไปเป็น ช่วยของ
ยังไม่ได้คุยกันครับยังไม่ได้คุยกันครับ
ตัวอยากทำงาน
ยังไม่ได้คุยกันครับยังไม่โทรผมเป็นเด็กใหม่ ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นครับ ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวครับเป็นเด็กใหม่ เอาละครับถามท่านอื่นบ้างไหมฮะ
อย่างนี้ครับผมถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลอยู่บำรุงกับตระกูลชินวัตรเนี่ยถือว่าขาดกันแล้วใช่ไหมครับผม
ส่วนตัวผมก็รักเคารพ คุณอาทักษิณอยู่เสมอนะ ผมเรียกคุณอาตลอด เวลาพบเจอท่านไม่ว่าจะ ตั้งแต่สมัยไหน จนกระทั่งล่าสุดที่พบก็เรียกคุณอา ก็ยังรักเคารพท่านนะครับ ทางการเมืองก็ว่ากันไป
แล้วพี่วันเปิดเผยได้ไหมครับว่าคุยอะไรกับคุณอุ๊งอิ๊งอะครับ ไม่เกิดเหตุการณ์
ก็ผมอยู่คนเดียววันนั้นน่ะ อีกสามท่านก็มีคุณอุ้งอิง ท่านสรวงศ์ พี่สาโรจน์ผอ.พรรค ก็ผมพูดอะไรออกไป มันอย่างที่บอกแล้วครับบางทีไม่อยากไม่อยากพูดไปมันก็มันไม่มีอะไรดีขึ้นมา มันไม่มีอะไรดีขึ้นมา ไม่เกิดประโยชน์นะครับเดี๋ยวก็ ตอบโต้กันมาต่อไปเรื่อยเปื่อย ให้คนนู้นคนนี้ออกมาพูดทีพูดทีไม่จบ มันผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้วครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ค่ะก็เป็นการแถลงข่าวเปิดใจจากคุณวันอยู่บำรุงนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้มีการเดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐค่ะโดยในวันนี้มีหัวหน้าพรรคอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เป็นผู้ให้การต้อนรับค่ะและหลังจากที่ได้ขึ้นไปสมัครสมาชิกพรรคเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับอีกห้าท่านนะคุณผู้ชมก็ได้มีการเดินทางลงมาที่บริเวณชั้นล่างเพื่อที่จะแถลงข่าวเปิดใจกับทางสื่อมวลชนซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้ทราบแล้วก็ได้ฟังกันในหลายเรื่องเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งประเด็นไฮไลท์สำคัญก็คือเรื่องของคุณพ่อของคุณวันอยู่บำรุงก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงค่ะซึ่งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ซึ่งมีการระบุนะคุณผู้ชมว่าในวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีค่ะคุณผู้ชมซึ่งในวันนั้นมีภาพปรากฏออกมาว่าคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยได้เดินทางไปที่บ้านพักของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของบิ๊กแจ๊สเพื่อที่จะให้กำลังใจหลังจากที่ปิดหีบค่ะอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมในวันดังกล่าวนะคะไม่ใช่เพียงแค่คุณวันอยู่บำรุงเท่านั้นที่ได้เดินทางไปยังมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาของพรรคเพื่อไทยนะคะที่เดินทางไปถึงก่อนหน้าคุณวันอยู่บำรุงอีกดังนั้นในวันนี้จึงฝากสารไปยังคณะกรรมการจริยธรรมของพรรคเพื่อไทยค่ะเพื่อที่จะสอบถามว่าหลังจากนี้หลังจากที่ทราบความจริงว่าไม่ใช่ทางตนเองเพียงคนเดียวที่เดินทางไปให้กำลังใจบิ๊กแจ๊สที่บ้านหลังปิดหีบยังมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงแล้วทางพรรคเพื่อไทยจะต้องดำเนินการอย่างไรจะต้องมีการขับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงออกจากพรรคด้วยหรือไม่เพราะไม่เช่นนั้นค่ะจะถือว่าเป็นเยี่ยงอย่างให้กับสสคนอื่นที่สามารถที่จะกระทำการแบบนี้ได้นั่นเองคุณผู้ชมซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการกดดันแล้วก็เป็นการท้าทายไปในตัวนะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับคุณวันเนี่ย หลังจากที่เจ้าตัวได้มีการลาออกออกมาแล้วคนที่ไปอยู่ในสถานการณ์ไปอยู่ในวันเดียวกันเนี่ยจะต้องมีการถูกขับออกหรือมีการออกจากพรรคเพื่อไทยด้วยหรือไม่อย่างไรค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ถือว่าเป็นการทิ้งบอมไว้อีกลูกหนึ่งจากคุณวันอยู่บำรุงนะคะคุณผู้ชม